สวัสดีจ้า ช่องกายกาย Channel ก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ อะไหล่ของจากอุตสาหกรรมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เรียกว่า ตัว เข่าดันตีนผีนะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรงเข่าของเราพอดีเลย เวลาเราเย็บไป เราก็จะใช้เข่าดันเพื่อให้ตีนผี ยก ตัวนี้มันจะต้องมีกับจักรอุตสาหกรรมทุกตัวนะคะ ตัวนี้ต้องมีค่ะ ถ้าไม่มีเราก็ต้องใช้ ไอตัวยกข้างหลังเนาะ มันก็จะช้า แต่ถ้าเลยมีตรงที่เข่าเนี่ย เราใช้เข่าดันเลยมือเราก็จะได้จับได้เลย ตัวนี้ใช้ได้กับจักรทุกรุ่นทุกยี่ห้อของจักรอุตสาหกรรมนะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลย ตัวดันตีนผี ให้ตีนผียกขึ้นยกลงได้นะคะ ตัวนี้ สามารถใช้กับจักรอุตสาหกรรมทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ค่ะ ถ้าตัวไหนไม่มีก็ ไม่ได้นะคะ ตัวนี้คือไม่ได้เลย ถ้าตัวไหนไม่มีคือเราต้องใช้ไอตัวยกข้างหลังมันก็จะช้า แต่ถ้ามีตัวนี้ก็จะเร็วเลย ใช้เข่าดันได้เลยค่ะ ตัว ดัน ตีนผีตรงเข่าเราค่ะ ใช้ได้ทั้งหมดกับจักรอุตสาหกรรมค่ะ ใส่เองได้เลย ไม่ต้องให้ช่างใส่ถ้าเกิดว่ามันขาดหรือมันหักมันพังอะไรเงี้ย ก็ซื้อไปเปลี่ยนเองได้เลยค่ะ ใส่ง่ายๆ ตัว ดันเข่ายกตีนผีเนาะใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อันนี้คืออะไหล่จากอุตสาหกรรมอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องกายกาย Channel ไว้หน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ ฝากแชร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า